ข่าวดีสำหรับคนที่ต้องการเดินทางไปทำงานที่ต่างประเทศแต่มีเงินทุนน้อย สามารถรับชมรายละเอียดได้ในคลิปนี้ สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้คุณอยู่กับช่องปัญญาทานใสนะครับ วันนี้ปัญญาทานใสก็มีงานไต้หวันมาแนะนำนะครับเพื่อนๆ หากใครอยากเดินทางแล้วมีเงินทุนน้อย สามารถเดินทางแบบผ่อนได้นะครับ ส่วนรายละเอียดจะมีดังนี้ ต้องบอกว่าตอนนี้เขาเปิดรับงานก่อสร้างเนาะ รับเพศชายอายุระหว่าง 21 ถึง 50 ปีนะครับ และต้องไม่มีประวัติอาชญากรรมนะครับ หลังจากเกณฑ์ทหารแล้วคุณสามารถสมัครงานได้นะครับ ส่วนรายละเอียดงานก็จะมีดังนี้นะครับ 1. ตำแหน่งช่างเชื่อม 2. ตำแหน่งช่างไฟฟ้า 3. ตำแหน่งช่างเหล็ก 4. ตำแหน่งช่างปูนนะครับ แล้วก็ 5 ตำแหน่งกรรมกรทั่วไปนะครับสำหรับคนที่ไม่เคยมีประสบการณ์ก็สามารถสมัครงานและเดินทางได้เหมือนกันนะครับ ก็เป็นโครงการของ Samsung นะครับ ก่อสร้างห้างสรรพสินค้าอยู่เมืองเกาสงประเทศไต้หวันนะครับเพื่อนๆ หากใครสนใจแล้วก็รายละเอียดค่าใช้จ่ายก็จะมีดังนี้นะครับ วันที่คุณมาสมัครงานเนาะให้คุณเตรียมเงินมาตรวจโรค 1,450 บาท แล้วก็ทำหนังสือเดินทาง 1,040 บาท แล้วก็ถ่ายรูป 300 บาทแค่นั้นนะครับ ในวันที่คุณสมัครงาน ส่วนค่างานแบบเต็มจำนวนเนาะ 75,000นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเราไม่มีเงินทุนก้อนขนาดนั้น อยากจะเดินทางแบบผ่อน เราสามารถจ่าย 15,000 ก่อนได้นะครับ หลังจากยื่นวีซ่าแล้วเราถึงจะจ่ายในส่วนนี้นะครับ ไม่ใช่จ่ายวันที่สมัครงานเนาะ กำหนดเดินทางนะครับ เดือนกุมภาพันธ์ เป็นโครงการของ Samsung การันตีว่า OT ดีมากๆนะครับ เพราะว่าปัญญาเคยทำของ Samsung มาก่อนนะครับ ก่อนหน้าที่ปัญญาจะกลับมาเมืองไทยแล้วก็มาทำกับบริษัทจัดหางานเนาะ ปัญญาอยู่โครงการสนามบินนานาชาติเถาหยวนนะครับ อยู่ได้ 2 ปี เพิ่งจะกลับมา ช่วงเดือนสิงหาคมนี้เอง ถ้าเกิดวันนี้ปัญญาพูดติดขัดขอโทษนะ เพราะว่าไม่ได้ทำคลิปนานมันก็แบบว่าไม่ค่อยชินลิ้น <laughs> แต่ว่า ถ้าเกิดคุณสนใจจะสมัครงานแล้วอยู่ต่างจังหวัดเนาะ ทางบริษัทเขาก็จะนัดให้คุณมาที่หมอชิด แล้วเขาก็จะมีรถไปรับคุณ แล้วก็จะมีห้องพักให้เป็นห้องแอร์แบบเนี้ย อยู่สบายนะครับ แล้วก็มีข้าวให้กินนะครับ ทางบริษัทเนี่ยเขาใจดีมากเขาก็เลี้ยงข้าวตลอดแหละ แล้วก็พาไปตรวจโรคทำพาสปอร์ตไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะครับ เน้นย้ำนะครับ ไม่มีค่าสมัคร ไม่มีค่าบริการใดๆทั้งสิ้นนะครับ มีแค่ค่าตรวจโรค 1,450 บาท ค่าทำหนังสือเดินทางกรณีที่คุณยังไม่มีนะครับ แล้วก็ค่าถ่ายรูปแค่นั้นแหละ นะครับ หากใครสนใจก็อย่าลืมกดติดตามช่องปัญญาเอาไว้นะครับสำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ ฝากกดติดตามช่องด้วยเนาะแล้วก็ปัญญาก็มีช่องทางอื่นยังไงก็ฝากเข้าไปกดติดตามด้วยนะครับ ช่องทางติดต่อก็ขึ้นให้ที่หน้าจอนี้นะครับ แล้วก็สามารถโทรได้ที่เบอร์ 0804503465 นะครับ ด่วนนะครับกำหนดเดินทางคือเดือนกุมภาพันธ์รับเฉพาะเพศชาย ใครพร้อมเดินทางสามารถสมัครงานได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ปัญญาก็ขอตัวลาไปแล้วบ๊ายบาย วันนี้พูดแบบติดขัดมากเลยนะฮะ